ไม่ติดนะครับ ช่วยดูด้วยนะครับ อ่าอปพรนะครับ บรรเทาสาธารณภัยของตำบลเกาะเขาคอยดูด้วยนะครับ
นี่เราอยู่ที่เกาะคอเขานะครับ
มันจะขึ้นพ้นหลังคาหรือไม่เนี่ย
เมื่อสักครู่จุดพลุไปแล้ว
อ๋อพ้นไปได้พ้นไปได้
นี่เพิ่งไปดูยี่เป็งมาที่เชียงใหม่นะเนี่ยมาดูอีกรอบหนึ่งที่นี่ ใหญ่กว่าเดิมด้วย
นักดนตรีครับนักดนตรีมาเตรียมพร้อมบนเวทีได้เลยครับ เพราะว่า
ด่ากันอย่างนี้เลย
จะหมด
โอ๊ะ
ภาระหน้าที่ของผมแล้วครับ
ชุดนี้แหละ เฮ้ยชายทะเลได้อยู่ได้อยู่เจสันมารัสได้อยู่ได้อยู่
ได้เลยได้เลยเนี่ยเปลี่ยนกางเกงคุณโอ๊คไปเปลี่ยนกางเกง เดี๋ยวดูคุณโอ๊คนะครับนักดนตรีของเรา
ขอขอบคุณสำหรับบรรดาทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับท่านนายก
เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงแล้วเดี๋ยวพร้อมเล่นเลยนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะ Kho Khao นะครับที่จะจัดกันครั้งที่สามปีหน้า พื้นที่จะกว้างกว่านี้นะครับด้านหลังนี้กำลังถมกำลัง
จานหนึ่ง
ปรับพื้นที่นะครับก็พื้นที่จะกว้างขวางกว่านี้นะครับ